สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจภัทรพารวย แล้วก็ช่องเบาสี Channel เนาะค่ะเนาะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ เจภัทรกะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มีแนวทาง เจภัทรจะมาบอกแนวทางของหุ้นนิเคเนาะค่ะบ่รู้ว่าจะทันบ่เจภัทรอัดคลิปตอนแปดโมงกว่าเนาะค่ะเนาะ กะ เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า จังใดเนาะค่ะนิเคนิเคเช้าเนาะค่ะจีนเช้าลาวทีวีห้างเสงเช้า เด่นที่สุดคือหกเด้อค่ะหกกับสองกับสี่เนาะค่ะเนาะ เจภัทรให้วิ่งรูดที่สองกับหกเนาะค่ะเนาะ สำหรับนิเคนิเคเช้านี่ ลาวทีวีนี่เนาะค่ะโดดเด่นที่หกกับสองเนาะค่ะเนาะวิ่งรูดเนาะค่ะเนาะ เช้านะคะสำหรับเช้าลาวทีวีนิเคเช้าห้างเสงเช้าเนาะค่ะเนาะหกกับสองเด้อค่ะ ค่ะ เฮาก็มาเบิ่งแนวทางเนาะค่ะเนาะ ที่จริงเจภัทรอันนี้แล้วเด้ ว่าจะอัดไปแล้วเมื่อกี้แนวทางของฮานอยเนาะค่ะมื้อนี้จะมาให้แนวทางฮานอยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยเจภัทร มื้อวานนี้เข้าแค่ตัวรูดตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ เจภัทรก็มักสองมักสองเด้ เมื่อวานนี้ก็ได้ แต่ว่าก็ ปรากฏว่ามาคักเนาะค่ะมาสองที่พิเศษ มื้อนี้พิเศษนี่ดวงดาวบ่โดดเด่นเด้อค่ะเจภัทรคำนวณตามดวงดาวเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจภัทรจะเบิ่งว่า มื้อนี้เนาะค่ะฮานอยมื้อนี้ มื้อนี้มีลาวนำเด้อค่ะมีลาวมีฮานอยหวยหุ้นดาวโจนส์นี่มื้อคืนนี่ดาวโจนส์ วี ไอ พี เนาะค่ะเนาะเจภัทรรูดเก้าได้มันออกเก้าหกเด้อค่ะมื้อแลงนี่ดาวโจนส์ วี ไอ พี รูดที่สองเด้อค่ะโจรปกตินี่รูดสาม เนาะค่ะเนาะ วี ไอ พี นี่มันยังเด่นสองกับเก้าอยู่ดาวโจนส์ วี ไอ พี เนาะค่ะสำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี สำหรับมีคนขอมาอยู่เดี๋ยวเจภัทรจะให้ไปทางอ่า จะให้ไปในไลน์กลุ่มเนาะค่ะเนาะดาวโจนส์ V กับหุ้น เนาะค่ะเนาะ เจภัทรก็เคยให้อยู่ค่ะแต่ว่า ก็คนสมาชิกในกลุ่มก็บ่ทันได้หลายเนาะค่ะเพิ่นก็บางส่วนหลายเพิ่นก็บ่ได้ต้องการเจภัทรก็เลยบ่ บ่ทันได้เฮ็ดให้ แต่ว่ามีคนขอมาเจภัทรก็จะลงให้เนาะค่ะเจภัทรจะ อ่า วี ไอ พี ดาวโจนส์ วี ไอ พี อ่ะ สองเด่นเนาะค่ะเนาะสองกับเก้าแต่ว่ารูดสองรูด โจรปกติเด่นสามกับศูนย์ ศูนย์นี่มาตลอดเด้อค่ะลูดถิ่มไว้ก็บ่เสียหลายดอกศูนย์มันแห้งช่วงนี้ แต่ว่ารูดสาม สามกับศูนย์นี่ศูนย์นี่เด่นอีหลีเด้อช่วงนี้ มื้อนี้ก็อาจจะมาศูนย์ก็ได้เนาะค่ะเนาะฮานอยมื้อนี้เนาะ ดาวมันก็มีมาศูนย์อยู่เด้ แต่ว่าเจภัทรก็บ่ได้ลงให้ มันมันก็มีสามน้อยเนาะค่ะมีบนมีล่างสี่ก็ ถ้าลงไปยาวๆก็สีนี่เจภัทรก็จะให้ร่วมเนาะค่ะฮานอยวันนี้นะคะวันที่เจ็ด วันที่เจ็ดเด้อค่ะ เจ็ดวันที่เจ็ดกันยาหกห้าเลขเจ็ดนี่ก็โดดเด่นเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขเจ็ดแต่ว่าเจภัทรให้วิ่งลูดเนาะค่ะวิ่งลูดหกกับสอง แต่ว่านี่มันจะไปเด่นที่ปกติกับ วี ไอ พี เด้อค่ะ ปกติกับ วี ไอ พี พิเศษมื้อนี้บ่ได้เน้นให้เด้อค่ะพิเศษมื้อนี้พิเศษดาวดาวมันค่อนข้างจะเอ่อ ดาวมันค่อนข้างจะ สองก็คือจังสมาอยู่ห้านี่ล่ะเนาะค่ะห้ากับสองนี่ล่ะที่พิเศษเนาะค่ะเนาะ ห้ากับสอง พิเศษเนาะค่ะห้ากับสอง แต่ว่าเจภัทรบ่ได้นี่เจภัทรให้หกเด้อค่ะเด้อมื้อนี้วิ่งรูดให้หกกับสองพิเศษปกติ วี ไอ พี ให้ร่วมเนาะค่ะเนาะหกหนึ่งหกสามหกแปดแล้วก็จับคู่ให้สองหนึ่งสองสามสองห้าเน้นที่สองเก้ากับสองสามเนาะค่ะสำหรับเลขสองมีจับคู่ให้สามตัวคือเจ็ดสองเก้าเนาะค่ะมื้อนี้ เลขสองนี่ วี ไอ พี นี่โดดเด่นเด้อค่ะเด้อโดดเด่นมากเลขสอง วี ไอ พี เนาะค่ะเนาะ เลขสอง วี ไอ พี โดดเด่นมาก วี ไอ พี กับปกตินี่มาได้เนาะค่ะเนาะส่วนเลขหกนี่จะจะเด่นอยู่ที่ปกติ เลขหกจะเด่นอยู่ปกติเนาะค่ะพิเศษนี่มันก็จะ มันมันก็ มีหกเนาะค่ะเนาะมีหกมีหนึ่งนี่แหละพิเศษ แต่ว่าเลขศูนย์นี่ สวยอีหลีเลขศูนย์นี่แต่ว่าเจภัทรบ่ได้จับให้ได้ศูนย์ ถ้าผู้ใดมักศูนย์ศูนย์มันแบบ มันมาได้ตลอดนะแม่จ้ะ แต่เจภัทรให้หกเนาะหกกับสองเนาะค่ะเนาะมื้อนี้วิ่งรูดเป็นแนวทางเด้อค่ะเลขสิออกตัวใดเจภัทรก็บ่รู้ ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เน้นที่ปกติกับ วี ไอ พี เด้อค่ะเน้นที่ปกติกับ วี ไอ พี เพราะว่าดาวพิเศษนี่ มัน จะมาสองหรือจิหรือหรือห้านี่ล่ะค่ะประมาณนี้ แต่ว่าเจภัทรบ่บ่ได้เน้นให้อันนี้คือ พิปกติ วี ไอ พี เนาะค่ะแต่ว่าก็เขียนให้ร่วมกันหกหนึ่งหกสามหกแปดสองหนึ่งสองสามสองห้าอันนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้วันที่เจ็ดกันยาหกห้านะคะฮานอยเจภัทรเนาะค่ะสูตรคิดสูตรคำนวณของเจภัทร วิ่งรูดที่หกแล้วก็สองนะคะ ปกติปกติพิเศษ วี ไอ พี เน้นที่ปกติกับ วี ไอ พี เด้อค่ะเด้อเน้นที่ปกติแล้วก็ วี ไอ พี เพราะว่าพิเศษมื้อนี้เจภัทรดาวมันเหมือนจะมาห้า มาสองมาเจ็ดอะไรมันมันไม่ชัดเนาะค่ะเนาะเจภัทรเลยเน้นที่ปกติกับ วี ไอ พี เด้อค่ะหกหนึ่ง หกสาม หกแปด สองหนึ่ง สองสาม สองห้าแล้วก็มีสองเก้าที่เด่นกับสองเจ็ดเนาะค่ะเนาะตัวแดงๆเด้อค่ะเด้อนี่ เนาะค่ะเนาะเจภัทรเด่นปกติกับ วี ไอ พี เด้อค่ะพิเศษนี่น่าจะ ห้าหรือห้ากับศูนย์นี่แหละค่ะกับสอง มันก็เด่นแบบร่วมๆกันหลายตัวเจภัทรเลยอันนี้วันนี้เน้นปกติกับ วี ไอ พี นะคะ แต่ว่ามันก็บ่แน่บางที่มันก็ ลอยมาบนขึ้นมาพิเศษใดเนาะค่ะเนาะนี่ แนวทางเด้อค่ะแนวทาง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเลขจะออกตัวใดเจภัทรบ่รู้เด้อค่ะให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วเราก็มาต่อกันเนาะค่ะมาต่อที่ลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนา มื้อวันจันทร์ที่ผ่านมาลาวพัฒนาเจภัทรให้วิ่งลูดที่แปดกับหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เจภัทรจะตัดตัวเดียวแต่ว่ามันเสียดาย ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาที่ผ่านมาวันจันทร์นี่เจภัทรให้วิ่งลูดที่ แปดกับหนึ่งก็ปรากฏว่าเขาบนเขาล่างเนาะค่ะแต่ว่าตัวจับตัวเจาะบ่เข้า มื้อนี้เด้อค่ะมื้อนี้ วันที่เจ็ดกันยาหกห้าเนาะค่ะวันที่เจ็ดกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาเจภัทรสูตรคิดสูตรคำนวณดวงดาวเนาะค่ะเนาะ กะ บ่รู้ว่ามันจะมาบ่มาเด้อค่ะเจภัทรคำนวณตามดวงดาวเนาะค่ะเนาะ คือเบิ่งฤกษ์เวลาเด่นนะคะเอาเวลาที่ ตามลัคนาเวลาคือจังคนเกิดนี่ล่ะค่ะแต่ว่ามาแปลเป็นเลขให้ มันก็มาเด่นที่มหัทธโนเป็นกัมมะนะคะสมโพธิเป็นตนุซึ่งสมโพธิไม่มีดวงดาวนะคะตนุ ตนุนี่ก็จะมีดาวเลขห้านะคะ ราชาตนุกัมมะ ตนุนี่คือมันมีเลขห้าเด้อค่ะเด้อ มันมีเลขห้านะอันนี้เจภัทรจะไล่ไล่ดาวให้ฟัง ลัคนา เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีลัคนาจะอยู่ที่ราศีมีน ยี่สิบเก้าองศานะคะ ตรียางพิจิ นวางมีน เป็นโคตมะขาดนะคะเป็นโคตมะขาด เลิกนาทียี่สิบหกนาทีห้าสิบเจ็ด สถิตฤกษ์สมโพธิเรือนตนุเนาะค่ะนี่เป็นลัคนาเนาะค่ะเนาะเป็นลัคนาซึ่งยี่สิบเก้าองศานี่มันใกล้จะถึงว่าตั้งไม่แล้วเนาะค่ะเนาะมันก็จะมีเพชฌฆาตเป็นตนุตนุก็คือเลขหาอีกเนาะค่ะเนาะมันดาววันนี้มันก็เหมือนจะก็คือเลขหาอีกคือเก่า มหัทธโนเป็นกัมมะกัมมะก็มีเลขห้าเนาะค่ะขันเฮาสิจับตามดาวแบบนั้นเนาะค่ะเดี๋ยวเจพัดฟังเด้อค่ะเด้อบางครั้งเจพัดจับบ่ถูกแต่ว่าดาวนี่มันเฮาบ่รู้ว่าเฮามันมื้อนี้มันจะมาลาภะบ่จังซี่เนาะค่ะแต่ว่าทศมลักษณ์มันเป็นกัมมะเนาะค่ะเนาะถ้ามากัมมะนี่คันลาภะดาวมันจะโดดเด่นอยู่สอง เจ็ดกับเก้าเด้อค่ะคันมันมาลาภะลาภะนะคะถ้ามาลาภะนะถ้ามันมาลาภะมันจิโดดเด่นอยู่ที่เลขสองกับเลขเจ็ดเลขเก้าเนาะค่ะเจพัดจับให้คือเจ็ดสองเก้าเลยเนาะค่ะสำหรับลาวเนาะค่ะเนาะถ้ามาลาภะเด้อันนี้เจพัดให้แบบว่าแบบแบบดวงดาวเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเจพัดจะมาสรุปให้คนบางที่คนฟังเนาะค่ะฟังแล้วก็ถ้าเราชอบเนาะค่ะนะถ้าบ่ชอบตัวที่เจพัดจับให้แต่ว่าลาภะนี่ซึ่งลาภะนี่องศามันนี่จะตรงนะคะจะใกล้กับเวลาออกมากแต่มันมีจุดเบิ่งหลายอย่างไงเจพัดเลยบ่ได้จับตัวลาภะเนาะค่ะเนาะมันมันจะโดดเด่นที่ลาภะนี่มันจะโดดเด่นที่สอง เจ็ดกับเก้า สองนี่อยู่ที่ราศีมังกรสิบเอ็ดองศาตรียางพฤษภนวางเมฆนะคะสถิตเลิกภูมิปาโลเรือนลาภะเจ้าเรือนปุตตะมาตรฐานคือประนะคะแล้วอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะดาวเลขสามนี่อยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ที่หนึ่งองศาราศีพฤษภเอ้ยสิบห้าองศาราศีพฤษภนะคะพิษคุดตรียางกันนวางพฤษภแล้วก็ภูมิปาโลเหมือนกันได้สหัสชะกระดุมพระสุภะประราชาโชคอันนี้เจพัดไล่ฟังแต่ว่าเจพัดจับเจพัดจับคนละแบบเจพัดจะเอาที่มันตีย่างกับลัคนาเวลาออกเนาะค่ะเนาะซึ่งบางครั้งมันก็บ่แม่นว่าจะจะร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะตัวเลขมันก็ค่อนข้างจะหลายตัวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เจ๊ภัทรจับแบบจับเอาลัคนา จับเอาเวลาเนาะค่ะเนาะเวลาที่อยู่ทศมลักษณ์ซึ่งมหัทธโนเป็นกัมมะ เจ๊ภัทรจับตัวนี้เนาะค่ะถ้ามันมาลาภะนี่เจ๊ภัทรบ่ได้จับลาภะมื้อนี้อันนี้บอกให้ฟังเจ๊ภัทรบ่ได้จับลาภะคันมันมาลาภะลาภะมีสอง มีสองแล้วก็เทสาตีลาภะลาภะมาตรฐานเกษตรมีเจ็ดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีภูมิปโล ก็คือ ภูมิปโลก็คือลาภะถ้าจะจับอีหลีเด้อค่ะ ถ้าจะจับจริงๆน่ะสองเก้าเก้าสอง ลาววันนี้นะคะถ้าจะจับเอาตำแหน่งลาภะสองเก้าเก้าสอง มีแค่นั้นเนาะค่ะเนาะมีแค่นั้นจริงๆถ้าจะจับลาภะนะ มีสองเก้าเก้าสองลาวพัฒนาวันที่เจ็ดกันยาหกห้าแต่ว่า ถ้าสถิตเลิกลัคนาน่ะมันเป็นภูมิปโลนี่ สถิตเลิกเป็นภูมิปโลนี่ เจภัทรฟันสองเก้าแบบโตเดียวเลยให้เลยเนาะค่ะแล้วก็ทศมลักษณ์นี่ถ้าเป็นภูมิปโลนี่ หรือว่าเป็นอ่าลาภะจังเสียเจภัทรจะฟันสองเก้าเจ็ดสองเก้าตัวเดียวเม็ดเดียวแต่ว่านี่มันบ่แม่น อันนี้มัน ลัคนามันบัดเป็นสมโพธิเป็นตนุมันบัดบัดไปอยู่หามหัทธโนเป็นกัมมะมันบัดมาอยู่แปดกับศูนย์กับหนึ่งแม่ค่ะ เนี่ย มันจะดาวมันจะเป็นอย่างนี้เด้เวลาเจภัทรฟันได้คักนี่เวลาที่เจภัทรฟันฟันแบบว่าฟันแบบว่ามั่นใจน่ะมันจะมันจะได้ได้กันหมดจังซี่นะคะตำแหน่งทุกอย่างมันได้กันอันนี้มันจะขัดขัดกันอยู่เนาะค่ะ อันนี้เจภัทรวิเคราะห์ให้ฟังก่อนเจภัทรจะมาว่างให้ ทีนี้ เจภัทรก็บ่รู้ว่าเจภัทรจะ ว่างว่างแบบว่าแบบ คิดผิดหรือคิดถูกเนาะค่ะเนาะ คิดถูกหรือคิดผิด เจภัทรก็เลยเลือกที่ ลาวพัฒนาวันที่เจ็ดนะคะวันที่เจ็ดกันยาหกห้าลาวพัฒนาเจภัทรสูตรมันเป็นสูตรดวงดาวสูตรคำนวณเนาะค่ะเนาะ มันไม่ใช่สูตรแบบว่าบวกลบคูณหารเพราะจะแบบเป๊ะๆแบบว่า อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เจภัทรให้วิ่งลูดที่ศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทำไมต้องให้ศูนย์กับหนึ่งเพราะว่า ทศมลักษณ์มันเป็นมหัทธโนเป็นกัมมะ กัมมะก็คือหาเนาะค่ะถ้าจับกันจริงๆก็คือหนึ่งหา ศูนย์หาแปดหาแต่ว่าเจภัทรบ่จับแบบนั้นเจภัทรจับวิ่งลูดศูนย์แล้วก็หนึ่ง เจภัทรจะเอามหัทธโนใส่กัน เนาะค่ะเนาะแต่ไม่รู้ว่ามันจะมารูปแบบไหนนะ อันนี้เฮากะ คือดาวมัน ดาวมันไม่ได้เด่นมากอะค่ะเราต้องเลือกแบบใดแบบหนึ่ง ซึ่งที่เจ้ภัทรเว้ามามันออกได้เบิดเด้ ถ้ามาลาภะก็มาสองมาเจ็ดมาเก้าสองเก้าเนาะค่ะสองเจ็ดสองเก้าเจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะถ้ามาลาภะเด้ ถ้ามาถ้าเจ้ภัทรจับให้คือวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งจับคู่ให้ศูนย์หนึ่งศูนย์สามแปดศูนย์ศูนย์สองแล้วก็หนึ่งสองนะคะ ที่เจ้ภัทรจับให้เนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะลาวพัฒนา อันนั้นก็เป็นแนวทางที่เจ้ภัทรได้เว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะถ้ามาลาภะจะมานี่นะคะ ตัวสีแดงนี่ลาภะเจ็ดสองเก้าสองเก้านี่จะเด่นมาก ถ้ามาลาภะนะคะ แต่บางครั้งทศมลักษณ์มันไม่มีลาภะไง แต่ว่าเจ้ภัทรกะ เพราะว่าลาภะนี่มันสวยมากภูมิปโลนี่สองเก้าเก้าสองนี่ แต่ว่าเจ้ภัทรให้ตัวนี้ เจ้ภัทรให้เป็นทศมลักษณ์เอามาให้เนาะค่ะเนาะตรงนี้ มันมาออกตรงนี้บ่อยนะคะเนาะมันชอบออกตรงนี้บ่อยมาก นี่เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะเลขจะออกตัวใดเจ้ภัทรบ่รู้เด้อค่ะ เจ้ภัทรวิ่งลูดที่ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะคะ เด่นละเด่นอีหลีคือศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองเนาะค่ะเนาะศูนย์สามศูนย์แปดแล้วก็หนึ่งสองเนาะค่ะเนาะนี่เด้อค่ะเด้อแนวทางนะคะ เป็นแนวทางนะคะเนาะแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เจ้ภัทรกับบ่รู้เด้อว่าเลขจะออกตัวใดค่ะเนาะค่ะเนาะให้เป็นแนวทางเด้อค่ะให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับนี่ก็คือลาวพัฒนามื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้เจ้ภัทรก็มาอธิบายเรื่องหุ้นเนาะค่ะเนาะเลขหุ้นหุ้นหวยหุ้น เจ้ภัทรคำนวณตามสูตรดวงดาวเด้อค่ะท่านผู้ชมก็จะจับฤกษ์จับดาวจับเวลา แต่ว่าตามสถิติที่ผ่านมานี่หุ้นดาวโจนส์วีนี่เขาเขาแทบจะ แบบรูดสิบครั้งนี่จะพลาดอยู่แค่ครั้งเดียว ที่เจ้ภัทรรูดเองเนาะค่ะเนาะเจ้ภัทรรูดเองจะประมาณนั้นมื้อแลงนี่คือเด่นสองเนาะค่ะดาวโจนส์วีเด้อโจนวีโจนปกติสามสามกับศูนย์เด่นสองกับเก้าเนาะค่ะ แต่ว่ารูดสองอะเอาตัวเดียวคือสองปกติคือโจรปกติคือสามเนาะค่ะเนาะแต่ว่ารูดมันมันมันส่ำนั่นล่ะ แต่ว่าช่วงนี้ศูนย์มาทุกมื้อถ้าผู้ใดเล่นจะรู้ศูนย์มาทุกวัน ทั้งวีทั้งปกติ โจรโจรวีโจรปกติมามาศูนย์ตลอดเนาะค่ะ อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็เจ้ภัทรก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ